สวัสดีครับผมครับ ไม่ครับวันที่เก่าครับ ออกมาตามผึ่งป้าปากเห็นผึ่งครับเรือออกมาตามครับเห็นนิ่มข้างหนึ่งครับข้างนี้ ข้างใหญ่อยู่ครับป้าปากวุ่นไปตามข้างผึ่งครับ เจอหรือเปล่าถ้าเจอคงจะโทษมากครับเดี๋ยวเอาห้างหนึ่งให้ก่อนครับ นี่ครับนี่กอไผ่ครับ ต้นดำครับ ปิดตาแน่นอนครับเดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่งครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับน้ำฟอครับ มีแต่ดาบบนครับน้ำ พื้นที่นี่ เดี๋ยวพอได้อยู่ครับพอได้กัดกินครับ ห้างพาไว้ของเก่าครับห้างครับ เดี๋ยวไปตามพาดปักครับ ครับเจอครับอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ น้ำส่งฟอครับ โถปิดตายครับเดี๋ยวเอาคนลงเบิ่งครับ นี่ครับผมออกมาแล้วครับ น้ำหวานดีเลยครับน้ำครับ ปิดตาครับเบิ่งน้ำครับ แต่มีส่องดูดไปมาครับ ปล่อยให้มันดูดไปครับมันอยากดูดครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับไปหาพานปักครับพานปักบอกว่าเจอครับได้ ห้างสองห้างครับ เดี๋ยวไปหาพานปักครับ นี่ครับผมมาผอบพานปักครับนี่ครับห้างหนึ่งครับ ห้างงามครับ น้ำปิดตาครับอีกห้างหนึ่งครับอยู่นี่ครับ ครับ
เบิ่งข้างนี่เบิ่งข้าง
เดี๋ยวเอาใหม่เบิ้งครับขาวๆครับห้างครับ นี่ครับผมเอามาครับน้ำดีเลยครับเบิ้งน้ำครับโอ้โห
สวดจูนพูน
น้ำครับน้ำถอนแสง หวานใหญ่ครับ ปิดตางามๆครับ
เกสรเต็มเลย
น้ำเต็มครับเกสรกับลายครับเกสร เดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับไปหาห้างต่อไปครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกห้างหนึ่งครับ ดำๆครับ มันมีค่อยข้นครับ นี่ครับทางเข้าไปครับ คนทางเข้าไป น่าจะไปเอาห้างนั้นนะครับแต่เอาบ่ได้ครับน่าจะโดนตอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเอาเบิ่งก่อนครับ ว่าจะเอาได้บ่ครับ จะเอาคนใส่เอาออกมาครับ อีกสักครู่ครับ ไปครับหมดแล้วเขาคือบอกเอาครับห่างๆครับ น้ำหวานบ่มีเลยครับ เราจะย้ายไปสั่งห้างหม่องใหม่ครับครับเดี๋ยวผมกับพานปักจะไปหาต่อไปครับหาขี่ก้าวเข้าเนี่ยแหละว่าจะได้บ่ครับ ไปครับ นี่ครับผมให้ไล่มือนี้ครับให้ไล่ของมือนี้
ขี้เก่า
ขี้เก่าครับผมจะบอกให้เบิ่งนี่ เจอครับห้างหนึ่งครับ นี่ครับในกอไผ่ คุณว่าบุงคุณว่าสดจนพูนอยู่ แล้วมันบินมาจากทางใดตอดผม พี่อีกห้างหนึ่งสองห้าง นู่นน่ะ
สามหรือเปล่าวะ
ห้างใหญ่พอกันเลยครับ
สามห้างหรือเปล่า
อยู่สองห้างนี่แหละมีอยู่สองห้าง ไปครับเดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่งครับ สักครู่ครับให้พันปากจัดออกมาครับ นี่ครับผม น้ำดีเลยครับ แพ็กใส่ถุงครับน้ำมันหย่อยครับ นี่ครับอีกคนหนึ่งน้ำแตกครับ ปักน้ำแตกพันปักน้ำแตกครับ น้ำปิดตางามครับแพ็กใส่ถุงครับ ห้างเอาผ้าแบบเก่าครับห้างครับแล้วก็ถอดใหญ่ไปสั่งห้างหมู่ใหม่ครับ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ ก็ยิ่งแจ้งเตือนครับ เดี๋ยว เก็บเดี๋ยวมัดใส่ถุงครับไปหาห้างต่อไปครับ ไปครับ นี่ครับมาพอตัวนี้ห้างหนึ่งครับ เอาคนนำเหรอครับ ห้างอยู่ไหนครับ หมายผ้าปัก เอาออกมาเบิ่งครับหัวหน้ำขาจุ่มพูนอยู่ อีกสักครู่ครับ ทางครับ นี่ครับผม น้ำปิดตาครับ นี่มันดูดไปครับให้มันดูด มันอยากดูดก็ไปให้มันดูดไปครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับ ปิดตางามครับคนก็จะปิดตาครับตอนไล่แม่เนาะเหงาแล้วครับคนหาลายเหงา ไปครับเก็บใส่ถุงหาห้างต่อไปครับเจ้า นี่ครับอีกห้างหนึ่งครับ
โอ้กัว
ปอกว่านิ่มไข่หาหมาครับ เราพอนิ่มอยากนิ่มไข่หาหมา หรือว่านิ่มตัวผูครับ ให้พักปัก ตัดเก็บใส่ถุงครับไปหาห้างต่อไปครับ นี่ครับผมเขาบาทครับ นี่ครับห้างลิเบิกครับพักปักถือจังไหนผู้ ก็วางใส่ กำลังลบมากครับมาถึงบ้านเละเบิดบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเอาขันใส่กวดไปครับครับหนามทั้งนั้นเลยครับ ได้10 กว่าห้างครับ น้ำดีครับ นี่ครับห้างอ่อนครับ มีคนสั่งมากครับก็เอามาให้เขาครับห้างอ่อน นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ เดี๋ยวมือไปหาอีกครับห้างนิ่มครับ เดือนนี้จะหาทั้งเดือนครับห้างนิ่มหาผึ่งหานิ่มครับ ครับอันเก่าครับก่อนใหญ่ๆยังมีคนเอาไว้แบบนี้นะครับบ่เสียบ่ยังครับ ครับมื้อนี้ครับ พวกที่นี่ครับกับผ่านบ้างครับ เหย้าบ่แล้วครับ หาหลาย นะครับปัด ไปครับผมมื้อนี้ก็แค่นี้ครับ สวยครับผม